นิยายผีในห้องดนตรีไทย ตอนที่หนึ่ง เสียงปริศนาในห้องดนตรี โรงเรียนมัธยมแห่งนี้มีบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่ห้องดนตรีไทยกลับไม่เคยสงัด ทุกคืนเมื่อเหล่านักเรียนกลับบ้าน เสียงดนตรีไทยก็จะดังขึ้นเอง เสียงระนาดเอกที่เล่นอย่างคล่องแคล่วทำให้วินัยและเพื่อนๆสงสัย เมื่อพวกเขาตัดสินใจตามหาความจริง พวกเขาก็ได้พบกับความลึกลับที่น่าสะพรึงกลัว ในคืนหนึ่งที่มีพระจันทร์เต็มดวง วินัยและเพื่อนๆ ตัดสินใจเดินทางไปสำรวจห้องดนตรีไทย ด้วยความหวาดกลัวที่แฝงอยู่ในใจ พวกเขาเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด โดยมีเพียงแสงไฟจากไฟฉายที่ส่องสว่างทาง เมื่อมาถึงที่หน้าห้องดนตรีไทย ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งกลุ่ม พวกเขาเปิดประตูอย่างระมัดระวัง ภายในห้องดนตรีมีแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างทำให้เห็นเงาของเครื่องดนตรีที่เรียงรายอยู่ในความมืด ทุกคนรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเฝ้าดูอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ระนาดเอก เสียงเพลงที่คุ้นเคยก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงนั้นดูเหมือนจะมีชีวิตชีวามากกว่าครั้งไหน วินัยพยายามจะบันทึกเสียงด้วยโทรศัพท์มือถือ แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความเศร้าทำให้หัวใจของพวกเขาทุกคนรู้สึกหนักอึ้ง พวกเขารู้ว่ามีบางสิ่งที่พวกเขาต้องค้นหาให้เจอ เพื่อทำความเข้าใจกับเสียงปริศนานี้ ในขณะนั้นเอง ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ทุกคนสะดุ้งและรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างหลัง พวกเขาหันกลับไปมอง และเห็นเงาของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ยืนอยู่ที่มุมห้อง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม ตอนที่สอง กลุ่มสำรวจในยามราตรี วินัยและเพื่อนๆ ได้แก่มีนา ต้นและออม ตัดสินใจเข้าไปในห้องดนตรีไทยในยามค่ำคืน พวกเขามีไฟฉายและกล้องถ่ายรูปเตรียมไว้เพื่อบันทึกสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้อง กลับพบว่าระนาดเอกกำลังเล่นเองโดยไม่มีใครอยู่ เสียงดนตรีที่ลอยขึ้นมานั้น เต็มไปด้วยความลึกลับและมนต์เสน่ห์ ทุกคนยืนนิ่งด้วยความประหลาดใจและความหวาดกลัว แต่ความตั้งใจที่จะไขปริศนาทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ มีนาหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายภาพเพื่อเก็บหลักฐาน ขณะที่ต้นพยายามถ่ายวิดีโอเพื่อบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ออมสะกิดวินัยและชี้ไปที่มุมห้อง ซึ่งมีเงาของบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหว วินัยรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง เสียงของระนาดเอกที่บรรเลงอย่างต่อเนื่องนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้น แต่ยังทำให้พวกเขารู้สึกถึงอารมณ์เศร้าที่แฝงอยู่ในบทเพลงนั้น ทุกคนพยายามที่จะทำความเข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้น และทำไมเสียงดนตรีนี้ถึงได้มีชีวิตขึ้นมาในยามราตรี พวกเขาพยายามติดต่อกับวิญญาณ ด้วยการพูดคุยและถามคำถาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงเสียงดนตรีที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด พวกเขาตัดสินใจที่จะรอฟังเสียงระนาดเอกจนจบเพลง เพื่อดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป การรอคอยในความเงียบสงบและความมืดมิดนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความตื่นเต้นและความกลัวที่ผสมผสานกันนี้ เป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเลยทีเดียว ตอนที่ สาม การพบเห็นวิญญาณ เมื่อกลุ่มสำรวจพยายามบันทึกเสียงดนตรีที่ไม่มีที่มาที่ไป พวกเขาได้เห็นภาพหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ปรากฏในกระจกของห้องดนตรีไทยทำให้ทุกคนตกใจและวิ่งหนีออกจากห้อง ความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในขณะนั้นทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น แต่เมื่อพวกเขาได้สติก็เริ่มคิดว่าการหนีอาจไม่ใช่ทางออก พวกเขาตัดสินใจกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ที่เพิ่งพบเจอ เราไม่ควรกลัว วินัยกล่าวด้วยความมั่นใจที่พยายามแสดงให้เพื่อนๆเห็น เราอาจจะเจอบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ถ้าเราหนีไป เราก็จะไม่ได้คำตอบ มีนาพยักหน้าเห็นด้วย บางทีเธออาจจะพยายามสื่อสารกับเรา เธออาจต้องการให้เรารู้บางสิ่ง ต้นและออมที่ยังคงรู้สึกหวาดไหว แต่ก็เห็นด้วยกับเพื่อนๆว่า พวกเขาควรกลับเข้าไปในห้องดนตรีไทยอีกครั้ง เพื่อค้นหาความจริงและความหมายของภาพที่เขาเห็น เมื่อพวกเขากลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง พยายามทำใจให้สงบ และเปิดใจรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น พวกเขาได้ยินเสียงระนาดเอกที่บรรเลงขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ และความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวบางอย่าง ด้วยความกล้าหาญและความหวังที่จะช่วยวิญญาณที่อาจต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจึงตั้งใจที่จะค้นหาคำตอบให้ได้ในคืนที่เงียบสงบนี้
ตอนที่ สี่ เรื่องเล่าจากอดีต หลังจากคืนที่น่าหวาดหวั่นนั้น วินัยและเพื่อนๆ ได้ค้นคว้าประวัติของโรงเรียน และพบว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่หลงใหลในการเล่นระนาด เธอเสียชีวิตในห้องดนตรีนี้จากอุบัติเหตุในระหว่างการฝึกซ้อม เรื่องราวของเธอถูกเล่าต่อกันมาในฐานะตำนานของโรงเรียน แต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดที่แท้จริง จนกระทั่งวินัยและเพื่อนๆ ได้พบกับเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มีนาตั้งข้อสังเกตว่า หญิงสาวในชุดไทยโบราณที่พวกเขาเห็น อาจจะเป็นวิญญาณของนักเรียนหญิงคนนั้น ซึ่งยังคงผูกพันกับเสียงดนตรีและระนาดที่เธอรัก วินัยพยักหน้าเห็นด้วย และเสนอให้พวกเขาลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากครูอาจารย์ หรือผู้ที่เคยอยู่ในโรงเรียนนี้มานาน พวกเขาเริ่มต้นด้วยการสอบถามจากครูประภา ครูผู้สอนวิชาดนตรีไทย ซึ่งมีความรู้และประสบการณ์มากมาย ครูประภาเล่าให้พวกเขาฟังว่า นักเรียนหญิงผู้เสียชีวิตนั้นชื่อนงนุช เธอเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ในการเล่นระนาด และมักจะใช้เวลาอยู่ในห้องดนตรีจนดึกดื่น ครูประภายังเล่าว่า นงนุชมีความฝันที่จะเล่นดนตรีในงานประกวดระดับประเทศ แต่น่าเสียดายที่เธอจากไปก่อนได้ทำตามฝันนั้น เรื่องราวของนงนุชทำให้ทุกคนรู้สึกเศร้า และเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ พวกเขาตระหนักว่าวิญญาณของนงนุชอาจยังคงอยู่เพราะเธอต้องการทำตามฝันที่ยังไม่สำเร็จ วินัยและเพื่อนๆ ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือวิญญาณนี้ให้ได้พบกับความสงบสุข พวกเขาทุกคนเห็นพ้องกันว่าจะกลับไปที่ห้องดนตรีไทยในคืนต่อมา เพื่อพยายามสื่อสารและให้ความช่วยเหลือแก่นงนุชในวิถีที่พวกเขาสามารถทำได้ ตอนที่ ห้า ความพยายามในการสื่อสาร มีนาที่มีความอยากรู้มากที่สุดในกลุ่ม เสนอให้กลับไปที่ห้องดนตรีอีกครั้ง เพื่อพยายามติดต่อกับวิญญาณ พวกเขาจัดเตรียมบทสวดและอุปกรณ์การสื่อสารทางวิญญาณ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นในคืนที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยความลึกลับ วินัยและเพื่อนๆ กลับมาที่ห้องดนตรีไทยอีกครั้ง ด้วยความตั้งใจที่จะสื่อสารกับวิญญาณหญิงสาว ที่พวกเขาเชื่อว่าคือนงนุช ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็น และความตื่นเต้นที่แผ่ซ่านไปทั่วห้อง เมื่อพวกเขาเริ่มต้นบทสวด เสียงรอบข้างกลับเงียบลงอย่างน่าอัศจรรย์ มีนาเป็นผู้นำในการสวดมนต์ด้วยใจที่เปิดกว้าง และเติมไปด้วยความหวังว่า เธอจะสามารถเชื่อมต่อกับวิญญาณได้ หลังจากบทสวดสิ้นสุด ทุกคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ทันใดนั้นเอง เสียงระนาดเอกก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ได้เป็นเพียงเสียงดนตรีธรรมดาธรรมดา มันเป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความสุข และความเศร้าผสมผสานกัน ทุกคนรู้สึกได้ถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในบทเพลงนั้น วินัยตัดสินใจพูดออกไปด้วยความจริงใจ นงนุช ถ้าเธออยู่ที่นี่จริงๆ เราอยากจะช่วยเธอ เรามาที่นี่เพื่อฟังและเข้าใจความรู้สึกของเธอ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงกระซิบอ่อนโยนก็ลอยเข้ามาในห้อง เป็นเสียงผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนโยนและเศร้าสร้อย ขอบคุณที่มา ฉันเพียงแค่ต้องการให้ใครสักคนได้ยินเสียงดนตรีของฉัน เสียงนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกถึงการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้ง และความรับรู้ถึงความปรารถนาของวิญญาณ พวกเขาตระหนักดีว่าภารกิจของพวกเขายังไม่สิ้นสุด แต่การสื่อสารครั้งนี้เป็นก้าวแรกสู่การช่วยเหลือนงนุชให้ไปสู่ความสงบสุขในที่สุด ตอนที่ หก การติดต่อกับวิญญาณ เมื่อพวกเขากลับมาที่ห้องดนตรี มีนาจุดธูปและเริ่มสนทนากับวิญญาณ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาได้ยินเสียงหญิงสาวตอบกลับมา วิญญาณบอกว่าต้องการเพียงแค่เล่นดนตรีและไม่มีเจตนาร้าย เสียงของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเศร้าสร้อยที่แฝงอยู่ ทุกคนรู้สึกถึงความจริงใจในคำพูดของวิญญาณ และเริ่มเข้าใจว่าการที่เธอปรากฏตัวขึ้นนั้น ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เพราะความรักในดนตรีที่เธอต้องการแบ่งปัน มีนาพูดออกไปด้วยน้ำเสียงปลอบโยน เรายินดีที่จะฟังเพลงของเธอ และจะพยายามทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน วิญญาณหญิงสาวเงียบไปสักครู่ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่เข้าใจฉัน ฉันเพียงต้องการให้ดนตรีที่ฉันรักนี้มีชีวิตต่อไป การสนทนาครั้งนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเชื่อมต่อกับวิญญาณในระดับที่ลึกซึ้ง พวกเขาตระหนักดีว่าการกระทำที่พวกเขาทำอยู่นี้ไม่เพียงแต่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่ความสงบสุข แต่ยังเป็นการสร้างความผูกพันที่อบอุ่นและลึกซึ้งระหว่างคนกับวิญญาณด้วย วินัยและเพื่อนๆ ต่างรู้สึกถึงความรับผิดชอบในการช่วยเหลือวิญญาณให้ได้ไปสู่ที่ที่เธอควรจะอยู่ พวกเขาตัดสินใจที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ความปรารถนาของวิญญาณหญิงสาวบรรลุผลในที่สุด
ตอนที่ แปด บทเพลงสุดท้าย ในคืนสุดท้ายก่อนพิธี วิญญาณหญิงสาวได้เล่นบทเพลงสุดท้ายผ่านระนาดเอก เสียงดนตรีที่ไพเราะและเศร้าสร้อยทำให้ทุกคนรู้สึกซาบซึ้งและเศร้าไปพร้อมกัน ความงดงามของเสียงเพลงที่ก้องกังวานในห้องดนตรีไทยทำให้บรรยากาศเงียบสงบ ทุกคนหยุดนิ่งฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยความเข้าใจต่อความรู้สึกของวิญญาณหญิงสาว บทเพลงนั้นเหมือนเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายที่เธอต้องการจะสื่อสารกับโลกนี้ เสียงที่แฝงด้วยความฝันที่ยังไม่สำเร็จ และความปรารถนาที่จะได้พบกับความสงบสุข วินัยและเพื่อนๆ ยืนมองเงาของหญิงสาวที่เล่นดนตรีด้วยความอ่อนโยน พวกเขารับรู้ได้ถึงความรักและความหลงใหลที่เธอมีต่อดนตรี และความรู้สึกที่เธอต้องการจะบอกเล่าในเสียงเพลงนี้ ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับวิญญาณ และเข้าใจว่าบทเพลงนี้ไม่เพียงแต่การบอกลา แต่ยังเป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือที่พวกเขามอบให้ เมื่อเสียงระนาดเอกจบลง บรรยากาศในห้องดนตรีไทยเต็มไปด้วยความเงียบสงบ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง วินัยและเพื่อนๆ ต่างรู้สึกถึงความโล่งใจและความสงบในใจ พวกเขารู้ว่าการกระทำของพวกเขาได้ช่วยให้วิญญาณหญิงสาวสามารถก้าวข้ามไปยังที่ที่เธอควรจะอยู่ และเป็นการปิดฉากเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความทรงจำและความรู้สึกที่ไม่มีวันลืม ตอนที่ เก้า การอำลาที่สงบสุข หลังจากพิธีสิ้นสุดลง วิญญาณหญิงสาวปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในชุดไทยงดงาม เธอยิ้มและกล่าวคำขอบคุณ ก่อนจะหายไปอย่างสงบ ทำให้บรรยากาศในห้องดนตรีไทยกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ความรู้สึกที่แผ่ซ่านในห้องนั้น เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความอิ่มเอม วินัยและเพื่อนๆต่างรู้สึกถึงความสำเร็จในการช่วยเหลือและปลดปล่อยวิญญาณให้ได้พบกับความสงบสุข การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของเธอเป็นสัญลักษณ์ของการอำลาที่สมบูรณ์แบบ และการขอบคุณที่ลึกซึ้ง เมื่อเธอหายไป บรรยากาศในห้องดนตรีไทยก็ค่อยๆ กลับเข้าสู่ความสงบและความเงียบงัน แต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของบทเพลง และความทรงจำที่ยังคงอยู่ในใจของทุกคน วินัยและเพื่อนๆ ตระหนักว่าพวกเขาได้ทำให้วิญญาณหญิงสาวได้พบกับสิ่งที่เธอต้องการ นั่นคือการได้รับการยอมรับและการปลดปล่อยจากพันธนาการทางอารมณ์ พวกเขาออกจากห้องดนตรีไทยด้วยความโล่งใจและความพึงพอใจที่ไม่อาจบรรยายได้ วินัยและเพื่อนๆ มองหน้ากันและยิ้มอย่างมีความหมาย ต่างคนต่างรู้ว่าพวกเขาได้สร้างความทรงจำที่ไม่มีวันลืมเลือน และได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการช่วยเหลือ และการให้กำลังใจในยามที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย การผจญภัยในห้องดนตรีไทยครั้งนี้ ไม่เพียงแต่ได้เปิดเผยความลับที่ซ่อนเร้น แต่ยังทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพ และความกล้าหาญที่มาจากหัวใจ พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความทรงจำของวิญญาณหญิงสาวไว้ และให้บทเรียนนี้เป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความหวังและรัก ตอนที่ สิบ บทเรียนและความทรงจำ วินัยและเพื่อนๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการปล่อยวาง พวกเขาสัญญาว่าจะรักษาความทรงจำของวิญญาณหญิงสาวไว้ และใช้เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขากลับมายังห้องดนตรีไทยในช่วงเวลากลางวัน เสียงหัวเราะและการสนทนาที่เคยมีในคืนที่น่าหวาดหวั่นนั้น ยังคงดังก้องอยู่ในใจของพวกเขา มีนาหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมา และบันทึกภาพของห้องดนตรีไทยไว้เป็นที่ระลึก ต้นและออมหยิบสมุดบันทึกของพวกเขามาเขียนความทรงจำและความรู้สึกจากการผจญภัยครั้งนี้ วินัยมองดูเพื่อนๆด้วยความภูมิใจ และรู้สึกว่าเขาโชคดีที่มีเพื่อนที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความเมตตา พวกเขาทุกคนต่างรู้ว่าเรื่องราวของวิญญาณหญิงสาว ไม่เพียงแต่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขา แต่ยังเป็นเรื่องราวที่เขาจะนำไปบอกต่อ เพื่อให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการยอมรับ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เมื่อพวกเขาเดินออกจากโรงเรียนในวันนั้น ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใส และแสงแดดส่องสว่าง พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ และความทรงจำของวิญญาณหญิงสาวจะคงอยู่ในใจของเขาตลอดไป การผจญภัยนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เขาได้พบกับความกล้าหาญในตนเอง แต่ยังทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของมิตรภาพ และความหมายที่แท้จริงของการช่วยเหลือผู้อื่น พวกเขาสัญญาว่าจะนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และจะเผชิญกับอนาคตด้วยความหวัง และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด